เปิดชีวิตจริงมิสยูนิเวิร์สกัวเตมาลาที่เทเธอคือคุณแม่ลูกสอง กำลังเป็นที่น่าสนใจสุดๆสำหรับมิเชลโคน มิเชลคอน เจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์ส กัวเตมาลา สองพันยี่สิบสาม และเป็นตัวแทนสาวงามของประเทศเข้าร่วมการประกวดมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นที่เอลซัลวาดอร์เมื่อช่วงสันที่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ที่ผ่านมาแม้ว่าจะชวนมงแต่ก็เชื่อว่าเธอคือขวัญใจคนทั้งประเทศเช่นกัน ล่าสุดมิเชลโคน มิเชลคอน เธอได้ออกมาโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมขณะที่ใช้เวลาร่วมกันกับลูกทั้งสอง พร้อมเขียนแคปชั่นในคลิปว่า วันนี้ฉันตื่นมาแบบนี้เต็มไปด้วยรักนี่คือมงกุฎของฉัน บอกเลยว่าคุณแม่หน้าเด็กมาก